มาครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม GigaBash นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเกม Godzilla นะครับผมมาครับผมมาเจอกันหน่อยฮะ มา มีผู้ปั้มทำเพลงครับผม หาศัตรูฮะศัตรูไหนครับผม ในศัตรูนี้ฮะ มาครับผม นี่ครับฟาดหางครับ ตีตีครับผมฟาดไปครับนี่เรียบร้อยนี่ นี่นี่นี่ครับผม มาครับผมมา มาครับผมผมจะได้สักกี่วีคนะฮะโอเคมามา มามาครับ โดนนะโดนฟาดไป กระดอน นี่มา ท้าพุ่งชนนะโห ศัตรูศัตรูคอมพิวเตอร์จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่มานี่ ผมได้สกี่ wave ครับนี่นี่ไปไป ครับผม wave ที่สามครับผมมาแล้วมามา มาครับผมนี่นี่เจอกับทากนะนี่มามาครับผมนี่เข้าไปนี่ฟาดอะไรไป ชาร์จครับชาร์จฟาดฟาดครับผมนี่ท่าพุ่งชาร์จนี่ครับชนปิว ฟาดฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปฮะนี่ครับผม เก็บ wave ที่สี่มาแล้วฮะมาแล้วครับผม wave ที่สี่เจออะไรฮะเจอกับทากเหมือนเดิมฮะ นี่นี่ครับผมมามาครับผมนี่นี่คราวนี้มีสองตัวฮะสู้ไง นี่ นี่ครับผมมาครับผมมามานี่ นี่ครับผม นี่ atomic ครับผม atomic blast นะฮะ นี่ครับผม นี่ชาร์จอีกทีนึงฮะ ไกลๆครับผมไม่โดนนะ พุ่งชนนะนี่ นี่ผมฟาดเข้าไปฟาดเข้าไปฮะโอ้โห wave ที่สามครับผม wave สามนะมามา มาครับผม โอ้โห นี่นี่มาโดนครับ โดนมาดิมานี่นี่มาดิ มามามา ตีครับ atomic blast ท่าพุ่งชนฮะนี่ ชน มีติดพิษด้วยนะฮะนี่ฟาดเข้าไป นี่ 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 นี่ครับพุ่งชนพังไปเลยครับผมนี่นี่ นี่ตายไปหนึ่งฮะ ตี ตายไปสองครับผมมาครับผม มาตอนนี้ wave ที่ไหนละ wave ที่ห้าแล้วครับโอ้เริ่มมีอุปกรณ์ละ นี่คือเพิ่มพละกำลังนะครับผม แล้วก็นี่คืออะไร แก้วนี้ผมเอาเนี้ยกันนี่ครับผมเอาเนี้ยกันเน้นตีนะฮะ อ่ะ นี่คืออะไร ตาต่อไปนะฮะ โอเคครับผม ด่านต่อไปเราจะไปเจอกับอะไรฮะ มาผมสู้ในเมืองนะฮะมาจัดมาดิ มาเลย มาเลยฮะ โอ้โหสองตัวครับเลเวลสองแล้ว ตอนนี้ผมได้ตีเร็วมาแล้วผมไม่กลัวครับตรงนี้ โดนโดนนี่ ชาร์จฟาดครับนี่ผมฟาดทีเดียว ถ้าจับครับผมถ้าจับชนนี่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  สี่ฮิตครับผม โอ้โหเจอหนามฮะโอ้โหนี่นี่ นี่ นี่ครับจับชาร์จไป ตาย เอาเลือดฮะนี่ครับพุ่งชนต่อครับ นี่ฟาดไปตายครับผมโอ้โห เวฟที่เจ็ดแล้วนะครับผม เอาเลือดไหมเอาเลือดไหม นี่นี่จับชน ฟาด นี่ นี่ครับผม Godzilla มาจับครับนี่นี่ตายครับผม wave ที่แปดแล้วฮะ wave ที่แปดแล้วมาครับผมมา ตัวอะไรโอ้โหยนฮะ จับชนนี่ครับผม จับชนอีกฮะ นี่ แรงมากครับผม นี่ ไม่ได้ฮะ เราต้องมีบาสเราได้ไหมตัวสว่านครับ ยิงสว่านได้ด้วย นี่ตายครับผม โอ้โหยิงสว่านมาเราจะจับชาร์จครับนี่ ฟาดฟาดเข้าไปครับ นี่ตีครับผมตายครับผม เวฟที่เก้าแล้วนะ มาเจอกันหน่อยครับผมเจออะไรครับโอ้โหเจอตัวหมีสองตัวครับผมนี่จับฟาดไป นี่ไป โอ้โหครับโอ้โหเจอลุมฮะ เจอลุมครับนี่ครับ นี่โอ้โหเจออะไรก็ไม่รู้ฮะ ฟาดครับผม นี่โอ้โหเจอลุมฮะ นี่ผมตายไปหนึ่งฮะ โอ้โหโดนระเบิดไฟครับ โดนโดนกลืนเข้าไปฮะ เราจับทุ่มแล้ว นี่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  ตายแล้วครับผมเวฟที่สิบแล้วครับผม โอเคครับเจอตัวแล้ว เจอตัวนี้ครับผม เจอนี่ครับผม นี่ นี่นี่ครับผมแถบพับแปลงร่างครับผมแปลงร่างเป็น Burning Godzilla นี่ฟาดได้ไหมฮะนี่นี่จับทุ่มมา นี่ มานี่ตายครับผม เรียบร้อยครับ เก็บเลยครับผม โอ้ เวฟที่สิบแล้วนะครับผม นี่คืออะไรอ๋อนี่คือป้องกันนะฮะ ว้าวตีแรงครับผมชอบตีแรงนี่ครับผมมาตีแรงฮะ นี่ครับผม เจนี่มา ไอ้นี่ไม่ลงมาแล้วอยากให้เลือดจัง ไปครับผม โหเวฟที่สิบแล้วนะครับผมโอเคลุยกันฮะ ตอนนี้เล่นในแป้นพิมพ์นะ <laughs> โอ้เว็บที่สิบเอ็ดแล้วครับผมมาครับผมโอ้โหด่านทะเลทรายฮะ เจอตัวอะไรครับ เฮ้ยตัวนี้มัน ตัวกล้ามปูนี่โอ้โห มาโอ้โหเจอครับผมเฮ้ย โอ้โหจับโอ้เก่งมากฮะ เก่งจัง ไม่เป็นไรเราจับ นี่ โอ้โหลงไฟฟ้าระเบิดนะ โอ้เก่งมากครับนี่ นี่ตายครับผม เราก็จะตายกันนะ เราเก็บก่อนนะ โอเคเราเจอตัวอะไร ยิงครับผมนี่ สองตัว นี่ นี่ครับผม ยิงนี่ตายฮะ โอ้เกือบตายครับผม นี่นี่ จับนี่พังนี่นี่ครับผมแปลงร่างเป็น Burning Godzilla ครับผม นี่ นี่ตายครับผม มาแล้วโอ้โห ต้องการเลือดนะครับตอนนี้ โอ้ตัวนี้ครับผมแปลงร่างมาฮะ เราจับเลยครับนี่นี่เลย นี่ จับอีกครับ นี่ เราจับ ถ้าผู้ชนจับใส่ครับนี่ครับผมปิวฮะ นี่ ตีครับผมตีครับ ตีครับ ยิง นี่ครับผมจับใส่นี่ตึกครับผม โกงมากครับ เราก็จะตายเหมือนกัน นี่ ตี ตีครับ นี่ นี่ นี่โหหนีครับหนี เจอพิษครับผม นี่ตายครับผม เวฟที่สิบสี่แล้วฮะ ผม เจอกับหุ่นยนต์ครับโหอะไรอะกันดั้มเหรอ ครับจับอย่างเดียวครับผม นี่ จับอย่างเดียวฮะ นี่ครับผมนี่จับ นี่กลยุทธ์ครับผม นี่ฟาดไปฟาดไป นี่ผมจับมา ยิงตุ้มนะครับผมตายนะฮะ ขอเรียกนะโอ้โหกลับไปร่างเดิมนะ มามาเดินไปไหน เดินไปไหนฮะโอ้สองตัวฮะ นี่นี่ครับผม สามตัว โอ้โอ้โหครับผมเจอลุมฮะ เอาทีละตัวฮะ โอ้โหเจอลุมฮะ นี่ จับฟาดครับผมมานี่ ไปไหนกัน โอ้ โอ้โหโดนครับโดนลุมฮะ โอ้โหทำอะไรไม่ได้ฮะ นี่ นี่ติดโอ้โหเราจะตายเราจะตาย เราต้อง นี่ครับผม นี่เราจับทุ่มก่อนนะ สักตัวครับผมเอาเลือดฮะนี่โอ้โห มาครับผมมา เราจะตายครับโอ้โอ้เราโดนลุมนี่จับทุ่มใส่กัน ตายนี่ครับผมเอาเลือดฮะ เลือดครับผม เอาเลือดฮะ ชาร์จไม่โดนนะจับมา โอ้โห โอ้โหโอ้จะตายครับจะตาย เราชาร์จครับผม นี่ ปิวไปไกลมากฮะ ชาร์จต่อนี่ครับผมเรียบร้อย ตายนะครับผม wave ที่สิบห้าแล้วผมโอ้จะเจอบอสแล้วฮะ ตอนนี้เราเราจะตายแล้วอะ โอเค เอาชิวหรือไม่กะเอา เอาไม่กะเลยกว่า เฮ้ยแต่เราก็จะตายแล้วเราชิวด้วย แกบอกนี่เอาชิวฮะ มา ไปนะครับผม โหถึงด่านเวฟที่สิบห้าแล้วนะท่านผู้ชม อีกนิดนึงฮะ มีถึงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมโอเคครับเราจะสู้นะครับผม เทคนิคคือวิ่งชนนะฮะ มาครับผมมาเราได้โลแล้วฮะ โอ้มาครับผมเวลสี่ ไหนครับตอนนี้ นี่ครับผมมาโอ้ นี่ครับชนครับชนครับผม นี่นี่ ตอนนี้มันป้องกันนะครับผม วิ่งไปไหน นี่ โอ้ จะลุมฮะ มา โอ้โหสู้อะไรไม่ได้เลยนี่โอ้โหเขาแดดหลบฮะ เฮ้ยเริ่มเก่งแล้วฮะเริ่มเก่งแล้วเลยอะ โดนฮะ เราต้องเอาเลือดนะครับผม โอ้โหโดนสายฟ้าครับผม นี่ปิวไปนี่ครับผม นี่ นี่ฮะตี ตีมาโจรนะครับผม ตายโอ้โหเรากำลังตายแล้วท่านผู้ชม นิดเดียว เราจะได้เลือดไหม เราต้องการเลือดแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราเลือดเราเหลือนิดเดียวฮะ นี่นี่ครับผมเรียบร้อยฮะโหได้ครับผม มา โอ้อุลตร้าแมนอ้วนฮะ อะไรเนี่ย มาดิ มาฮะ เลเวลห้าฮะเก่งมากฮะโอ้โห เราจะตายฮะ มาครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับผม มาครับไปไหนอุลตร้าแมน โอ้เขาโดดครับเขาโดดเขาโดดเขาไม่ให้เราจับนะฮะ มามาจับครับ อุลตร้าแมน combo เราฮะ ผมจะมาตายเพราะอุลตร้าแมนเลยนะ หัวเขากันเราไม่ไม่กลัวครับผม ถ้าผู้ชนเราแรงมาก ป๊าบ ชาร์จอุลตร้าแมนนะนี่ นี่มาดิชาร์จอุลตร้าแมนนะ จังหวะนี้ นี่ ตบอีกบาท ก่อแตกครับผม นี่อุลตร้าแมนตายครับผมเป็นไงล่ะ โอ้ wave ที่สิบแปดแล้วนะมาไกลมากแล้ว โอ้ อะไรก็ไม่รู้อะนี่จับผู้ชนไปก่อนฮะ โอ้โหโอ้โหตัวจับฟาด โอ้โหครับโอ้โห เก่งมากโอ้โหดาบใหญ่ นี่ นี่นี่ นี่ จับชาร์จนะผมนี่ นี่ จับชาร์จ นี่โอ้โหเราจะตายฮะ โหแรงมาก โหแรงมากครับโอ้โหเราจะตายเลย เพราะเรากำลังจะตายครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โหตายคู่ฮะ โอ้โหครับตายครับผม โอ้โหแค่แต่ประมาณสิบเจ็ดด่านนะครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าจะเป็นเจอเล่นสัตว์ประหลาดอะไรนะฮะบ๊ายบายครับผม